สวัสดีค่ะ ยายคำ
ค่ะ
เฮ็ดหยังคะ
ค่ะ เก็บขี้เหล็กจ้ะ
สาธุ
เอาถือ ถือให้แม่ แม่สิถือ แม่
เออ พี่น้องเอ้ย อันเล่เดียวตกได้ไหม
เอ้ย
เหยียบเจียมๆ แม่ ค่ะ พะนะ
เฮ้ย เอ้ย หลายแฮงอีหลี
อันเล่มันเป็นจังซี่ เบาๆ ค่ะ เบาได้เบาค่ะ
คักแฮงอีหลีเว้ย
โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขี้ดื้อได้แนวไผเบิ่ง บ่บอกกะฮู้เนาะ
ขี้เหล็กงามแฮง
อยู่บ้านไปปีนกก อันไปปีนกอหน่อไม้มาพี่ มาปีนกอขี้เหล็ก ป้าอยู่ลุ่มก็มีแม่เอ้ย หลัง
บ่ เอาบอนอยู่เทิงมันจังบ่มี
ป้า เบิ่งแน่
งาม
ผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย เห็นไหม งามๆ เลย
งามแฮงอีหลี
บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องเนาะ สั่นแน่เด้อจ้า
เอาเด้อ อย่าทำ เจ้าที่
เอาความขี้ดื้อ เอาความขี้ดื้อมาฝาก จะแม่นถืกใจเป็นคักเนาะ
เพราะว่า
จ้ะ แป๊บหนึ่ง โอ้ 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 ม่วนบ่
ม่วน งามแฮง
โอ้ แต่งโตมาปีนผักขี้เหล็กแบบนี้บ่
ได้งามแฮงอีหลีโอ้ย เขาเจ้าอันแบบมันหนีลงมาแล้วเขาเจ้ามันคงใหม่นะ
เด้ ฮอดยามแล้ว ผักขี้เหล็กหั่นเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย งามๆ มากระโปรงใหม่ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิซื้อหนังมาฝาก
แม่นบ่
เออ
เอามาซื้อหนัง
กลับบ้าน ฮะ
บ่ สิแกงอยู่นี่แล้วเมื่อมื้อแลงก็สิแว่เลย
โอ้ย ยินดีก็ได้ แต่กลับบ้านเดี๋ยวหนังมาฝาก
โอ้ บ่ได้
เป็นไงพี่น้องเอ้ย
แต่สิมาผักขี้เหล็กใหม่บ่
โว้ย <laughs> นี่สิเป็นตาหน่ายแท้ เด็ดเด็ด ยายคำ เด็ดเด็ด
เออ จังเนาะ
ลิงค่ะ
ลิง ลิงเฒ่า
<laughs>
ลิงเฒ่าค่ะ ลิงเฒ่า
บ่มีมดแดงเนาะ
เอาไปยังมดแดง
ฮะ
เอาไปยังมดแดง
เอาไปใส่อ่อมผักขี้เหล็กตัว
โอ้ย
<laughs> มาเด้อ มากินอ่อมผักขี้เหล็กนำยายคำพี่น้องเอ้ย ค่ะ อ่อมแล้วแบ่งกินได้เด้อจ้า
เออ
<laughs> เอาปีนเข้าไป
สิปีนอันยำนี่ก็
มาเถอะ
กางเกงแม่เปื้อนไปเลยเนาะ
เปื้อนแหละ
ทางมันอดเอา
เปื้อนค่ะ เปื้อน
เขาแก่เขาก็บ่เห็นเฮาดอก
เอา โอ้โห พี่น้องเอ้ย โหดร้ายมากมาย
เยี่ยมเจ้า
<laughs>
เยี่ยมเจ้าไม้เจ้า
ปะ เมื่อยามนี้มาปีนกอหน่อไม้ได้ยายคำ เอา ปีนเข้าไป เมื่อจีใส่หนัง เอ้ย บ่แม่น เมื่ออ่อมใส่ผักขี้ อ่อมใส่หนังเนาะ